สวัสดีครับอยู่กับจ่องของลุงทิศเนาะครับเนาะนี่ครับ มื้อนี้ก็มี เซอร์ไพรส์คือเก่านะครับเซอร์ไพรส์คือเก่า มอบหมายจาก อีหล่า บ้านนาเนาะครับเนาะอีหล่าบ้านนา ชาแนลนะครับ ก็มื้อนี้เป็น อีหล่าบ้านนานะครับฝีมือของอีหล่าบ้านนาเนาะก็มอบหมาย ให้ลุงทิศก็ได้เอามาของนะครับ ให้ศิลปินนั่นต่อนี่นะครับเนาะ เป็นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์คือเก่านะครับ ก็ อีหล่าบ้านนาก็ได้มอบหมายให้ ลุงทิศนะครับมา คล้องนะครับมาคล้องให้ ศิลปินเฮานะครับเนาะ นี่ล่ะ <coughs> แต่ว่าลุงทิศก็ บ่ได้เฮ็ดนะครับก็ถึงจังหวะอีหล่าบ้านนาเพิ่นก็ บ่ยากปานใดนะครับเพิ่นก็ได้ ถอนมันถอนหยังแล้วเรียบร้อยแล้ววันเนาะเพิ่นก็พอได้เฮ็ดได้วันเถาะมีเวลาได้เฮ็ด ก็เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดก็ คือเก่านะครับก็ให้ลุงทิศเอามาคล้องคือเก่านะครับ อีหล่าบ้านนาเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ ของอีหล่าบ้านนา ชาแนลนะครับนี่ เป็นพวงอยู่ <coughs> ประมาณหลายเติบเนาะครับเนาะหลายเติบอยู่กับบ่หน่อยปานใดนะครับ บ่หน่อยปานใด ก็อีหล่าบ้านนาก็ว่าลุงทิศยังบาดเจ็บอยู่นะครับ ก็ มันแบบว่านางยากนะครับก็เลยอีหล่าบ้านนาเพิ่นก็ได้ เย็บเองเฮ็ดเองนะครับมาไล่นะครับเนาะเฮ็ดมาไล่ <coughs> ก็เลยมอบหมายให้ลุงทิศมาของคือเก่านะครับเพราะว่านาริตะไหลครั้งที่45นี่ก็ได้มาเล่นอยู่พี่ครับห้วยสั้นรีสอร์ทนะครับห้วยสั้นรีสอร์ทคือว่า อยู่ บริษัทบ้านพัก อันบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะก็ บ่ทันกล้ากลางเวทีนะครับบ่ทันกล้ากลางเวทีอยู่เพราะว่าเห็นผล ครับผลพายุมาบางหันก็น่ากลัวนะครับ ก็เลยยังบ่ทันกล้ากลางเวที เล่นอยู่ หม่องที่เจ้าของนะครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังเร่ง ถมดินนะครับถมดิน หม่องที่13ไร่นะครับสิเฮ็ดโดมเป็นเวทีถาวรอยู่หันนะครับเนาะก็ที่สร้างโดมสร้างหยังผมก็ได้ย่างไปเบิ่ง ครับผมได้ย่างไปเบิ่งอู้มันบ่แม่นแคบๆครับ บ่แม่นแคบๆใหญ่แฮงประมาณอยู่อันเต็มม้วนคูณไว้ครับ ประมาณ ไว้ ผมว่าถึงแล้ว7ไร่คิดว่า6-7ไร่เนาะครับเนาะมันบักกว้างเลยมันหัวขย้อนเบิดเป็น ประมาณ 2,000 รถล่ะครับเดี๋ยวประมาณ 2,000 กว่ารถ เพราะว่ารถถมนั่นเป็นเดือนแล้ววันเถาะเดี๋ยวนี้ ยังบ่ทันแล้วยังอีกสั้นหนึ่งนะครับอีกสั้นหนึ่งก็จักสิทันพอหรือบ่ เพราะว่าสั้นนี้มันก็สิได้ท่วม สูงกว่าน้ำทางอยู่ครับสูงกว่าน้ำทางอยู่สังเกตเบิ่งนะครับเพราะว่า ด้านหลัง ลุงทิดย่างไปเบิ่งหมู่บ้านนี่ก็ อยู่ ประมาณ4เมตรนะครับประมาณ4เมตรความสูง นะครับความสูงอยู่ประมาณ4เมตร นี่ล่ะ ประมาณนี้ นะครับก็ได้คูณสูงพอสมควรเพราะว่าดินมันแบบว่ามันต่ำนะครับหมองหันมันต่ำ ได้คูณสูง ตั้งแต่คูณดินก็เบิด <laughs> เบิดบ่หน่อยแล้วครับนี่คูณดินเบิดบ่หน่อยแล้วเพราะว่ารถละ150นะครับรถละ150ก็ค่าเขาล้มหัวดินอีก ก็อยู่ประมาณรถละ30นะครับ ตกอยู่รถหนึ่ง ประมาณ230ตั้งแต่ดินในรถก็200นะครับเนาะ ประมาณรวมอีก30เป็น230ครับตัวรถ นี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ขนอยู่จนค่ำพุ่นล่ะครับแต่ละมื้อขนจนค่ำ กันมีพวกชาวบ้านเอาเขาก็แยกออกไป เอาให้พวกชาวบ้านก่อนจังซั่นนะครับเพราะว่าอยู่หันเป็นงานใหญ่เนาะครับเนาะเป็นงานใหญ่ เพราะรถก็ได้ 3-4 คันนะครับรถ 3-4 คันเพิ่นเห็นมันขนอยู่หันมันพอ นี่ครับ นาริตะหลายครั้งที่45ครับก็ฟ้าวรีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเด้อ เนี่ย มี ศิลปิน หลายครับหลายคนนะครับเนาะศิลปินดังๆหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มีภายในแม่นบ่ครับแม่นมันแม่นมาอยู่บ่ครับ ก็คือสิมาเนาะผมยินแต่ก็ว่านะครับผมก็ยังบ่ทันรู้แน่ชัดนะครับ คือจังว่ามีแม่นมณีวันนำมันดอกมื้อนี้รับเชิญนะครับ ก็มีหลาย ศิลปินดังหลายหลายคนอยู่วันดอกนะครับ หลายคนอยู่ สิมามื้อนี้เนาะครับเนาะ นี่ล่ะ เนี่ยลุงทิดก็ดี บ่ <coughs> มื้อนี้ เอาเสื้อไผ่ศิลปินนะครับเสื้อไผ่ศิลปิน อีหลาพี่เป็นฝีมือของอีหล่าบ้านนาเป็นผู้ เย็บนะครับผู้เพิ่น ให้เฮ็ดให้นี่ แต่ละรอบนี่ เพิ่นสิมีแบบมาให้นำนะครับเพิ่นสิมีแบบมาให้นำ ว่ารอบนี้สิเฮ็ดแบบใดมันก็มีแบบส่งมาให้วันเถาะ มีแบบส่งมาให้วงนอกมีจัก แบ่งวงในมีจักแบ่ง ต้องซ้ำนั่นก็สิลงโตซ้ำนั่นพอดีจังซั่นนะ นี่ครับเฮาบ่ต้องกายากมันดอกเพิ่นก็มีแบบมีเขียนบอกว่า วงทั้งนอกมันมีเท่าใดวงทั้งในมีเท่าใดแล้วก็ตัวน้อยเท่าใดแบ่งตัวอันนี้หัวเท่าใดแบ่งจังซั่นนะ นั่นล่ะเพิ่นก็ได้ระบุบอกมา เฮ็ดว่าทรงนี้นะครับ เนาะก็ได้ง่าย แนวนั้นก็ได้ง่ายอยู่ครับบ่ คัน แค่นี้ออกว่าคิดเองมันก็ น้องก็เฮ็ดแต่ สลับไปสลับมาอยู่หั่นล่ะครับสลับไปสลับมาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากได้แนวใดจังซั่นนะครับผู้เพิ่นเจ้าของเป็นผู้เจ้าของส่งมาไล่มานะครับ นะเพิ่นส่งมาให้ก็คือว่าดีครับ ดีนี่ครับ นี่ครับ จะมีดอกไม้นะครับเนาะจะมีดอกไม้ นี่ครับ นี่ ครับ โอ้ นี่นะครับเนาะ มีดอกไม้พร้อมนี่ครับ ข้างท้ายเนี่ยมันเป็นตัวหนังสือกลับหลังนะครับเป็นตัวหนังสือกลับหลัง นั่นตัว เนี่ยครับ จังว่า <coughs> มื้อนี้อีหล่าบ้านนา ชาแนลเป็นคน เนี่ยเย็บมาไล่เนาะครับเนาะก็ลุงทิดเป็นผู้ เนี่ย ให้มอบหมายให้ลุงทิดเป็นผู้ มาของศิลปินนะครับมาเซอร์ไพรส์ศิลปิน ผู้เจ้าของ ศิลปินศิลปนี่ บ่ฮู้เลยครับบ่ฮู้อีหลีนะครับบ่ฮู้เพราะว่าตอนเอาไปคล้องพุ่นล่ะจังสิรู้จักว่า มาไล่ <laughs> ว่าเพราะว่าก็มีรายชื่ออยู่ครับนี่มีรายชื่อ แม่นั่นแม่นี่อยู่นะครับนั่นพี่นั่นพี่นี่อยู่นี่ครับ 3-4 คนเนาะครับเนาะเพิ่นก็เป็นกลุ่มของเพิ่นนะครับเป็นกลุ่มของเพิ่นเอง ครับ แต่เพิ่นก็ แบบว่า บ่ให้ศิลปินฮู้นะครับจนกว่าสิได้ เอาของให้วันดอกนี่ครับเนาะ เนี่ยทางด้านบุญก็ทางด้านเวทีเยี่ยวนี่เพิ่นก็กำลังซ้อมนะครับ กำลังซ้อมกัน เพราะว่าเพิ่นก็สิได้ซ้อมแต่นี้ฮอดประมาณ6 โมงกว่าๆนี่เพิ่นก็สิได้หยุดแล้ววันเนาะ ได้หยุด6 โมงกว่าๆนี่เพิ่นก็สิได้หยุดแล้วเพราะว่า หยุดพักแป๊บหนึ่งก็สิได้ เทียบ ประมาณ2 ทุ่มนะครับ เริ่มไล่2 ทุ่มนะครับเนาะนี่ล่ะ <coughs> นี่ครับ อย่าลืมรอบต่อไปก็ อย่าลืมนะครับเนาะ ลืมรีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเนาะนี่ล่ะ รอบต่อไปก็รอบ4นาริตะไลครั้งที่46นะครับ ก็คือสิแม่น ตรงกับ วันเสาร์นะครับตรงกับวันเสาร์ บ่ก็ยังบ่ทันรู้ว่า เสาร์สิมานี่ บ่ทันรู้ว่าเสาร์สิมานี่เพิ่นก็สิได้ต่อบ่หรือเพิ่นสิหยุด สงกรานต์ผมก็คิดว่าพุ่นละหลังเลิกแลงจังสิรู้จักนะครับจังสิรู้จักว่า รอบต่อไปนี่วันที่เท่าใดนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ทันได้บอกนะครับ นี่เนาะครับเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำสินี้ซะก่อนนะครับเด้อนะคลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิศใหม่นะครับเนาะโอ้แมงมีก็หลายครับ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ